วิธีฝากเงินเติมเงิน True Money Wallet ผ่านกสิกรหรือ KPlus ทำตามได้เลย
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
วิธีการฝากเงินเติมเงิน True Money Wallet ผ่านกสิกรหรือ KPlus เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยเข้าแอปธนาคารกสิกรหรือ KPlus ก่อนเลย หลังจากนั้นก็ไปที่แอปเนี่ยให้กดที่ธุรกรรม ใส่ PIN ให้เรียบร้อย กดเลือกเติมเงิน ค่อยๆเลือกหา True Money Wallet นะ พอเจอแล้วเนี่ยให้เรากดเลย โดยตรงนี้เราต้องระบุเลขหมายโทรศัพท์ให้ถูกต้องด้วย ใส่จำนวนเงินให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดต่อไปแล้วก็กดยืนยัน ใส่ PIN ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินก็จะถูกถอนออกจากบัญชีธนาคารกสิกร เข้าสู่บัญชี True Money Wallet เลยนะครับ และหลังจากนี้ไปจะเอาเงินมาทำอะไรต่อเนี่ยก็ตามสะดวกเลยนะครับ ตั้งแต่เติมเงินเกม หรือว่าอาจจะไปคืนเงินกู้ เช่น Micro Credit หรือ KKP Cash Now ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่นี้กันนะครับ แล้วก็ยังมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับ True Money Wallet เนี่ยอีกเยอะมากเลยนะครับ ลองดูใน playlist ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาตอบนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย